ดูทุกวันเลยนะ
โอ้ตายแล้วทุกว่าเดินมาชมอย่างเดียวขอบคุณครับ
แกเอามาให้ฮะแกมาให้ฮะครับ
ขอบคุณครับอันนี้คืออะไรอ่ะ
ทอมแอนเจอรี่อ่ะ
เออ
กระเป๋าทอมแอนเจอรี่
เป็นกระเป๋าใส่ซีดี
ขอบคุณมากเลยนะ
ทอมแอนเจอรี่
ครับ
พี่เขาเห็นริวเป็นทอมแอนเจอรี่
ครับ
อ้าวตกลงขายหมูหรือขายแมว
เฮ้ย
หนูค่ะ
อะไรวะงง
ไม่เป็นไรครับเขาก็มาทุกวันเราก็งงเขาทุกวันเนี่ยแหละ
พูดเสร็จ แล้วก็วิ่งหนีนะฮะ
เขาชื่ อน้องพัท ใช่ไหมจ๊ะน้องพัท
เอาจริงเหรอคุณณภัทรเหรอ
ชื่อพัทพัตตี้ใช่ไหม
ใช่
ครับอ๋อ
คะโอเค
แพตตี้ครับ
เสียใจด้วยลืมเปลี่ยนชื่อเป็นผอ.จ้ะ โอเค
เดี๋ยวอันนี้อยากรู้ส่วนตัวเลย อย่างมาอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงวันปีนี้เป็นรอบครั้งที่สองแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ มาอย่างนี้เรารู้สึกยังไง
จ้า
ร้อนครับตอนนี้
เฮ้ย
อากาศร้อนมาก
จะบอกว่าทุกครั้งที่เร็วขึ้นเวทีนะอบอุ่น
จริงเหรอ
จริงเมื่อวานผมอยู่ตรงเนี้ย คุยเรื่องหนังเรื่อง การงานเขียนแดงเก้าอี้ก็แดง
เก้าอี้แดงเป็นเห็นสีแดงนะ
อ๋อ ก็ต้องบอกว่าพี่น้องชาวโคราชน่ารักเลยครับ
สงัดเนี่ย
พอดิวมาปั๊บก็มาเลยเขาจะมาดูของแปลก
อุบลนำเนี่ย
ปกติ เห็นอยู่แต่ในจอสี่เหลี่ยมๆวันนี้ขอดูตัวเป็นๆหน่อย
นิดนึงนิดนึง